เรื่องราวของ รู้
สนิท
สนิทเรา
ผมไม่ถามเรื่องราวของแม่ก่อนเลยนะ
ก็สนิทเราก็สนิท จะดักเรื่องก่อนอ่ะตามพอเราบอกแล้วสัญญาเรื่องกับช่อง
ครับผม ในเรื่องของสัญญาก็ เป็นเรื่องของสัญญา <laughs> ก็ยังเหลืออยู่ครับก็มี
จริงๆแล้ว
เยอะไหมเยอะไหม
ละครกับช่องเจ็ดอยู่ ก็ยังเหลือเยอะอยู่ครับ
อ่า
ยังมีละครกับช่องเจ็ดเพิ่งเปิดกล้องเองสองเรื่องครับผม
อ่าก็มีแนวโน้มอยู่ยาวเนาะ
ก็ยัง happy อยู่ครับอยู่ไปเรื่อยครับ
แต่เพื่อนแต่เพื่อน
พอมันมีข่าวเรื่องของคุณครูเข้ามามันมีผลกระทบกับไมค์ไหม
เออ
อ๋อ
อะคะ
ไม่มีจริงๆแล้วมันก็แยกกัน
อืม
ครับคนละประเด็นกันครับ
เขาไม่ได้มีการมาบอกอะไรเราไหมอะคะว่า
มาบอก
หมายถึงว่าเขา
บายแล้วนะ
มาปรึกษาคุยกับเรามา
ปรึกษาหรือเปล่าวะ ก็สนิทกันก็ปรึกษาบ้างนะครับ
ถึง
ส่วน
แต่ว่าเรารับรู้
detail เราไม่ลงแล้วกันเราไม่ลงเลย
ถึงขั้นชวนเราไหมอะ
อ๋อไม่มีครับ
อืม
<laughs> ครับ
เออ
เป็นไงบ้างมีคุยตอนคุยกันว่าไงบ้างตอนที่เขามาปรึกษาเขาว่าอะไรบ้างไหม
ขออนุญาตไม่ลง detail แล้วกันแต่ว่า
อืม
คือผมจากที่เป็นเพื่อนกันมานานนะฮะหลายปีเราเชื่อว่าคือปุ๊กลุกเนี่ยเขาเป็นคนที่คิดอะไรละเอียดมากเวลาเขาทำอะไรผมเชื่อว่าที่เขาตัดสินใจเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขาแล้ว
อืม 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 เรา
ครับ
เป็นห่วงเขาไหมกับการไปเริ่มงานที่ใหม่อะไรเงี้ย
การ เริ่มใหม่
จริงๆผมห่วงตัวเองเนี่ยแบบผมไม่ห่วงเขาเลยนะครับเพราะว่าเท่าที่รู้จักกันเนี่ยอย่างที่บอกว่าเมื่อกี้เขาเป็นคนที่คิดอะไรรอบคอบ
เป็นการ อืม
นะครับคิดละเอียดมากครับ อะไรพี่
ได้อวยพรเพื่อนยังไงบ้างไหม
ก็ไม่ได้อวยพรอะไรก็ยินดีกับสิ่งที่เขาทุกๆอย่างครับ
อืม กับกระแสข่าวที่ออกมาค่อนข้างเป็นลบสำหรับตัวปุ๊กเองเราเป็นห่วงเขาไหม
อย่างพอ
อ๋อ จริงๆมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วครับว่ามีทั้งคนที่เข้าใจคนที่ไม่เข้าใจแต่ว่าคือส่วนตัวผมเนี่ยผมเชื่อในการตัดสินใจของปุ๊กลุกอยู่แล้วว่าเขาคิดละเอียดเขาคิดดีแล้ว
เออ
อืม
ครับผม
อย่างในกรณีของไม้อย่างเงี้ยค่ะไม้มีแบบว่าถ้าสมมติหมดสัญญามีการคิดเรื่องการเป็นนักแสดงอิสระ
แต่อย่างนี้
อ๋อ
บ้างไหมอะ
ยังไม่ได้คิดครับเพราะว่าสัญญาก็ยังเหลืออยู่
เออ
นะครับแล้วก็ยังเพิ่งรับละครไปสองเรื่อง
เออ
อยู่กันยาวๆครับ
อย่าง
มาสองเรื่องใคร
สองเรื่องยังไม่ถ่ายเยอะเลยนะครับเพิ่งเปิดกล้องได้ 2-3 คิวเองครับ
เรื่องอะไรอะครับไมค์ก็บอกเขาไปหน่อยสิครับว่าเรื่องอะไรอะครับ
มี
บอกหน่อยสิคะ
<laughs> มีดวงใจขบถนะครับแล้วก็มีมัทุรสโลกัน
เออ
อ่า
สองเรื่องเป็นซีรีส์ฟอร์มยักษ์ของปีนี้ครับของช่อง
เออ
อ่าก็ถ่ายอยู่เนาะ
เจ็ดครับ ถ่ายอยู่ครับ
แปลว่าชีวิตนักแสดงช่องเจ็ดในฐานะพระเอกช่องเจ็ดอย่างนี้มันก็ยังโอเคใช่ไหมอะ
ไม่
ยังโอเคนะครับอยู่ทุกวันนี้ก็มีความสุข happy ดีครับ
ได้รับหน้าที่ยิ่งใหญ่ด้วย
ใช่เราเล่นซีรีส์คือในบทเนี่ยเป็นพระเอกฝาแฝดนะครับเป็นโจรเป็นตำรวจถ่ายกันยาวๆเลยครับปีนี้ครับ
เออ
ช่องต่อจากพี่เวียก็ไม่แล้วนะ
อย่าพูดอย่างนั้นเลย
เออ
อย่างนั้นเลย
ถ่อมตัวหรือเปล่า
นะครับ ไม่ได้ถ่อมตัวครับทุกวันนี้ก็มีความสุขอยู่แล้ว
เออ
เอาไหม พี่ถามเรื่องปุ๊กกับปุ๊ก
ฮะ ครับ
พอเราห่างกันเขาไปกี่ช่องเลยกระแสคู่จิ้นของเราจะเป็นไงแต่ความเป็นเพื่อนจะห่างไหม
จริงๆไม่เกี่ยวกันเลยครับคือเพื่อนกันก็อยู่คนละช่องนะผมก็มีเพื่อนอยู่หลายช่องก็เป็นธรรมชาตินะครับคือเราก็ยังเจอกันได้เป็นเพื่อนกันได้ครับ ม ครับ
โอเคนะอะไรครับ
ล่าสุดเห็นว่าเป็นโชว์พระเอกนอกจออุ้มน้อง ดาว
อ๋อน้องเป็นลมวันนั้นอากาศมันร้อนนะครับแล้วก็เป็นฉากร้องไห้ด้วย
เออ
เออ
แล้วก็เป็นลมตอนแรกเราก็นึกว่าเขาเล่นไงเพราะว่าเขาก็เรียกผมเหมือนในละครเลยพี่พี่เราก็อะไรอะไรเป็นไรแล้วก็ลงมากอดเรา
เออ
เฮ้ยอะไรแล้ว ผมตัวเองจริงๆเป็นลมนะครับแบบอะไร
คือตรงความแม่
แม่
เออ
ก็ ใจแล้วกัน
ทุกคนบอกว่าแบบทุกคนตกใจเพราะแบบพระเอกนอกจอ
ผมก็ตกใจวันนั้นครับ
เออ
ก็จริงๆวันนั้นห่วงน้องมากเลยเพราะว่า มันยังมีอีกหลายฉากที่น้องต้องร้องไห้เนี่ย แต่สุดท้ายก็ผ่านไปได้ก็โอเค นะครับก็ให้ยาดม ขวดหนึ่ง
เนาะได้นะ
โอเคนะโอเค
อ่ะขอสกู๊ปขอสกู๊ปน้องหน่อยนะ
ขอบคุณครับ